เมื่อเว่ยอิงถามหลานจ้านว่า
หลานว่างจีเอ๋ยหลานว่างจี ข้าเป็นอะไรกับเจ้า
หลานจ้านก็ถามกลับว่า
แล้วข้าเป็นอะไรในสายตาเจ้าล่ะ
แล้วมาดูคำตอบของทั้งสองคนกัน
ข้าเคยคิดว่าเจ้าเป็น สหายที่ดีที่สุด
ก็ยังคงเป็นเช่นนั้น
ตัดภาพมาที่คนดู โรตีใส่ไข่แต่ใส่ใจทำไมได้เป็นแค่เพื่อน
ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกัน ยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อม